คุณเชื่อจริงๆเหรอครับว่า ถ้าเรายกเลิกแบงก์พันแล้ว การทุจริตในประเทศไทยจะสูญพันธุ์ไปพร้อมกับกระดาษ แนวคิดที่บอกว่าให้งดพิมพ์แบงค์ห้าร้อย และแบงค์พันเพื่อดักหลังกลุ่มทุนสีเทา ฟังดูเผินๆ เหมือนเป็นยุทธการตัดท่อน้ำเลี้ยงที่เฉียบคมทางกายภาพ ตรรกะคือ ถ้าจะขนเงินสินบน สิบ ล้านบาทด้วยแบงค์พัน มันใช้กระเป๋าเอกสารแค่ใบเดียว แต่ถ้าบังคับให้ใช้แต่แบงค์ร้อย คุณจะต้องใช้กระเป๋าเดินทางใบยักษ์หรือรถกระบะขน มันทำให้การส่งมอบเงินใต้โต๊ะกลายเป็นภาระทางโลจิสติกที่ยุ่งยากและประเจิดประเจอ ดูเหมือนจะทำให้โจรทำงานยากขึ้น และตำรวจจับง่ายขึ้นใช่ไหมครับ แต่ในความเป็นจริง แนวคิดนี้อาจจะเป็นการเกาถูกที่คัน แต่เกาผ่านเสื้อเกราะกันบุสุน เพราะเรากำลังพูดถึงโลกยุค สองพันยี่สิบห้า ที่เงินไม่ได้มีสถานะเป็นแค่กระดาษอีกต่อไป กลุ่มทุนสีเทาและนักคอร์รัปชันมืออาชีพ เขาเลิกแบกเงินสดใส่กล่องลังกันไป